เร็วๆที่ใครน้ำมันเยอะเดี๋ยวน้องจะลื่น
59 ชัก5 ยามาฮ่ามีโอนะครับ เครื่องงามๆแห้งๆนะครับ ใสๆเลยนะครับ น่าจะเหมือนเพิ่งทำเครื่องมาใหม่ครับ สภาพจอดมานะครับ ไม่มีชุดล้อนะครับ ล้อหลังไม่มีนะ แต่เครื่องเนี่ยมาลองฟังดูครับ เฮ้ย ไม่ติดวะ เรียบร้อย ไฟลัดวงจรหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะลองตัวแตะดูก่อน ฟิวสิ ฟิวยังอยู่ อ่ะไฟมาแล้ว เอา ไฟมาไหมเนี่ยไฟท้ายไม่มา เอา หมอดมืดมิดหลับสนิทจิตใส่หน้า อ๋อขั้วแบตเตอรี่หลวม โอ้ รถจอดมานานนะครับ ตาติดเลยถือว่าโอเคนะครับ ดูครับ ติดง่ายด้วยนะ ปั๊บด้วย อันนี้เดินเบานะครับผมเอาไอ้ ตัวตั้งคาบูลงต่ำสุดเลยผมกลัวมันเร่งคันเร่งมันเร่งนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็จับแล้ว ติดง่ายเลยนะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับ อันแน่ แผงคอมิเนียมนั่นด้วย เสร็จกูละ นี่ล้อของอะไรวะเนี่ย ล้อแปลกๆทรงล้อแปลกๆ เดี๋ยวไปจูนคาบูขึ้นอีก โอ้โห ลั่นๆอ่ะ59 ชัก5รู้เรื่อง แน่นๆอ่ะ ถือว่าสุดยอดนะ เอาเรื่อง ยอด เอาเรื่อง โอ้โห เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวหาล้อมาใส่ต้อง สับโดดสับลอยดูสิมันจะเป็นไง พอได้อยู่นะมีเล่มครับมีเล่มเครื่องดี แห้งๆใสๆเครื่องใสๆครับนะ เครื่องใสๆเลยครับเนี่ย ดูครับ ไดน่าจะเป็นไดบอสหรือเปล่าเนี่ย ใสๆเลยนะเนี่ย แข็งครึงอะไรไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยเนี่ยแห้งๆเลย ดู เจ๋ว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 